คาเฟ่ยอดฮิตของเขาใหญ่ เดี๋ยววันนี้คิดไปไกล Travel จะพาไปเที่ยวกัน เป็นคาเฟ่หนึ่งใน plan ที่ทุกคนต้องมา กับ Art Tree Cafe Restaurant and Resort แล้วจุดเด่นของที่นี่ก็มีมุมถ่ายรูปกันเยอะมากๆ อย่างจุดยอดฮิตของคาเฟ่นี้ ก็คงหนีไม่พ้นทางข้ามม้าลายที่ตกแต่งสไตล์ยุโรปที่ใครมาแล้วจะต้องมาแชร์รูปที่นี่กัน background ของเขาก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบ ให้ความธรรมชาติกันสุดๆ และข้างๆก็จะมี prop ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตู้โทรศัพท์ที่หมีตัวใหญ่ที่คอยถือดอกไม้ และมุมอื่นๆอีกเพียบเลย ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวเขาใหญ่แล้ว เชื่อกันได้เลยว่าคุณจะต้องมี Art Tree Cafe อยู่ใน list กันอย่างแน่นอน ถ้าใครชอบคลิปดีๆ แบบนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คิดไปไกล Travel กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย